ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
หากจะนับปัญหาคลาสสิกที่มีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตาทวดยาวมาจนถึงยุคเทคโนโลยีเข้าถึงทุกหย่อมหญ้า1 ใน 3 ปัญหาอันดับแรกๆต้องมีเรื่องตัดไม้ทำลายป่าติดโผอยู่ทุกปีไม่มีพลาดถ้ามองให้รอบด้านการตัดไม้ทำลายป่าไม่เพียงทำลายระบบนิเวศทางธรรมชาติทางตรงเท่านั้นแต่ยังทำลายคุณภาพชีวิตทางอ้อมด้วยส่วนใหญ่ที่จับกุมได้ก็เป็นการตัดเพื่อธุรกิจการค้าและไม้ยอดนิยมที่กำลังมาแรงในหมู่นักตัดยุคนี้คือไม้ที่มีมูลค่าสูงสุดมูลค่าแตะที่หลักล้าน จากหน้าหนึ่งถึงวันนี้เปิดยุทธการกวาดล้างนักตัดไม้พยุง
โบราณเลยถ้าเรื่องลักลอบตัดไม้นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น ลักลอบตัดไม้ทำลายป่ามีมาตั้งแต่ จำความได้แหละ นะฮะสมัยนั้นก็เป็นยุคของไม้สัก
ไม้พยุงเนี่ยมันเริ่มมาจริงๆเริ่มมานานแล้วตั้งคือจีนเนี่ยคือประเทศจีนเนี่ยคือประเทศปลายทางเลยนะประเทศปลายทางที่เขารับซื้อไม้พยุง จาก ประเทศไทยประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศเวียดนาม มี4ประเทศ ที่มีไม้พยุง แต่ประเทศอื่นเนี่ยหมดแล้วเหลือแต่ประเทศไทย
เป็นไม้ที่โตช้าแต่มีลายลวดลายสวยงามเป็นไม้เนื้อแข็งหายาก เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยทางภาคอีสานเนี่ยเยอะเพราะว่าทางภาคอีสานเนี่ยเป็นดินปนทราย ออกจากแรงๆนิดนึงซึ่งไม้พยุงเนี่ยจะขึ้นได้ดีทำให้ลายไม้สวย เนื้อไม้มีความแกร่ง
ไม้พยุงจากเมืองไทย ให้ราคาสูงเพราะว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ คุณภาพชั้นหนึ่งเป็นไม้ดีมีลายสวยงาม มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็เป็นที่สนใจของต่างชาติ แหล่ง ที่ต้องการมีใบสั่งมามากที่สุดคือจีน
จีนเนี่ยเขาเชื่อว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลไอ้คำว่าพยุงเนี่ย พยุงฐานะพยุงอะไรให้ประกอบกับเนื้อไม้เนี่ยมันสวยของไทยเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลไม่ควรจะมีไว้ในบ้าน ไม่ควรจะเอามาเหยียบย่ำหรือเอามาอยู่ในนั้น แม้กระทั่งเอามาเป็นไม้สักไม้บรรทัดหนึ่งมาแปะที่บ้านยังไม่ทำเลย เพราะถือว่าเป็นไม้หวงห้ามเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครครอบครองไม้นี้ไว้เนี่ย ก็จะนำความวิบัติมาสู่ชีวิตเนี่ยแต่ทางจีนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดว่า ควรจะไปทำพวกโต๊ะ ทำเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดเนี่ยแม้กระทั่งเลื่อยอ่ะเลื่อยที่นั่นแล้วเขายังเอามาอัด เพื่อทำเป็น รูปประคำพวกอะไรขายเนี่ย
เมื่อผู้ซื้อในตลาดต้องการก็เป็นจังหวะทองของผู้ค้าที่จะกอบโกยแปลงทรัพยากรธรรมชาติเป็นทรัพย์สินส่วนตัวในรูปแบบของเงินโดยไม่สนว่าจะละเมิดกฎธรรมชาติหรือกฎหมายพยูงต้นไหนสวยงามและโตพอที่จะทำกำไรได้ก็จัดตั้งขบวนการลักลอบเข้าไปตัดอาศัยจุดอ่อนจากเจ้าหน้าที่ที่มีกำลังไม่พอทั้งคนและอาวุธก็บุกเข้าไปตัดอย่างเหิมเกริม
เป็นการลักลอบตลอดฮะเป็นการลักลอบตลอดเพราะว่าการที่ ซื้อขายไม้เนี่ยนะครับ ตามกฎหมาย แล้วเนี่ย จะต้องมีการตีตาไม้ขบวนการค้าไม้พยูง เป็นกระบวนการใหญ่ข้ามชาติเพราะมีผลประโยชน์เยอะ ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ
การจับไม้พยุงเนี่ยส่วนใหญ่จะจับได้ในพื้นที่ภาคอีสาน นะครับ จับรายเล็กบ้างรายใหญ่บ้าง ส่วนใหญ่จะขนข้ามแม่น้ำโขงไปประเทศเพื่อนบ้าน นะครับเพื่อจะส่งออกผ่านลาวผ่านเวียดนามไปเข้าจีน
ปัญหาของไม้พยูงเนี่ยจะเกิดในภาคอีสานเยอะมากนะฮะซึ่งอุทยานในภาคอีสานเนี่ยหลายแห่งเนี่ย มีปัญหาเดียวเลยคือ เรื่องการลักลอบตัดไม้พยูง การล่าสัตว์น้อยเพราะว่ามีสัตว์ใหญ่น้อยแต่ว่ากลับมีปัญหาเรื่องการตัดไม้มากที่สุด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานภูสีฐานอุทยาน อะไรนาจะหลวยอะไรหลายๆที่
ที่ผ่านมาเนี่ยสมัยปี54 55ทางกรมอุทยานเนี่ย ก็มีความพยายามในการ ดำเนินการกับพวกนี้นะ ถึงขนาดสนธิกำลังกันเหมือนกับทำที่รีสอร์ทเนี่ยทั่วประเทศ เข้าไปอยู่ในพื้นที่เลย แต่ก็ติดขัดว่าเจ้าที่ป่าไม้เนี่ย มีอาวุธปืนไม่ได้ มีได้แต่ว่ามีหน่วยละกระบอก ใช่ไหมฮะมันก็เป็นข้อจำกัดในขณะที่ฝ่ายที่เข้ามาตัดเนี่ย มันมีอาวุธทันสมัยแล้วก็มีเลื่อยทันสมัยแล้วมันก็เป็นกระบวนการ ชี้เป้าตัดลำเลียงขนย้าย
ถ้าปรางกับปางสีดามีไหมมีนะครับมีแม้กระทั่งเลยไปถึงเขาใหญ่ก็มี นะฮะอย่างที่บอกว่าไม้พยูงเนี่ยชอบอากาศแล้งนิดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อุทยาน พวกนี้ก็จะโดนจะถูกตัดไม้พยุงไปด้วยล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ก็มีเข้าบุกรุกเข้าไปในพื้นที่อุทยานเขาใหญ่ ตัดไม้พยุงก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่มีการยิงกันนะฮะเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ ทางกลุ่มผู้ตัดไม้ก็เสียชีวิต ซึ่งหลังๆนี่ก็มีการนำกองกำลัง ต่างชาติ ติดอาวุธเข้ามาเพื่อคุ้มกันกระบวนการตัดไม้อีกทีนึง
ที่คือโคมจริงช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มาตัดที่อีสานเหนือลงมาอีสานใต้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆจนกระทั่งตอนนี้ขึ้นเขาใหญ่ เขาใหญ่ทับลานเขาใหญ่ทับลานเนี่ยถือว่าเป็นป่าพยุงผืนสุดท้าย ที่มีไม้พยุงดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดและมันใกล้กรุงเทพที่สุด
วันเวลาผ่านไปการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าไม่ได้จำกัดวงรัศมีแค่ชายแดนเท่านั้นแต่พื้นที่ป่าไทยกำลังโดนรุกล้ำเข้าถึงใจกลางเมืองหลวงเรื่อยๆและเราต้องไม่ลืมว่าอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดาคือส่วนหนึ่งของผืนป่าตะวันออกที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติภายใต้ชื่อกลุ่มดงพญาเย็นเขาใหญ่และถ้าเรายังปล่อยให้การลักลอบตัดไม้พยูงนี้เป็นปัญหาแมวไล่จับหนูรายวันน่าสนใจว่าอนาคตมรดกโลกแห่งนี้จะเป็นอย่างไร
คือแย่ที่สุดน่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็เรื่องเกี่ยวเรื่องมรดกโลกเนี่ยทับลานนี่แหละ คือวันนี้ผมกลัวเขาจะขึ้นบัญชีอยู่ในขั้นอันตรายต่างๆแล้วมันเสียหายประเทศมาก ทั่วโลกมากแสดงประเทศไทยแต่ด้อยมาก ทั้งที่เขาเตือนมานานสมัยผมอยู่เขาก็เตือนแต่ผมเร่งจับกุมไงที่ทับลานเขาก็โอเค ผ่อนผันอะไรไปตอนหลังมันเพิ่มเรื่องไม้พยุงสมัยผมไม่มีทำไม้พยุงนะ มีเฉพาะไอ้ลุกพื้นที่ก็เงียบกันไปหมดตอนหลังนี่มาเริ่มไม้พยุงพออีสานใต้หมดก็เริ่มมาที่นี่เจ้าที่จะพออะไร มีกี่คนพื้นที่คนดูแลแต่20,000 ไร่ 20,000 ไร่ต่อให้ปลูกเป็นสวนสวยงามคุณก็ดูแลคนเดียวไม่ได้นี่มันเป็นป่ายิ่งไม่มีใครเห็นคนบุกรุกเข้าไปจะไปดูได้ไงวันนี้
ติดตามจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้เปิดยุทธการกวาดล้างนักตัดไม้พยูง
คุณนุวัฒน์ลีลาภตะเนี่ยก็ เป็นข้าราชการที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหลมากับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน เรียกว่าลุยไหนลุยกันแล้วก็ มีความสมถะยึดถืองานในหน้าที่เป็นที่ตั้งเป็นตัวอย่าง ของข้าราชการหนึ่งที่ผมถือว่าเป็น วีรบุรุษของกรมอุทยานหรือของหน่วยงานป่าไม้นะครับหลังจากที่ทำงานร่วมกันมาแล้วก็จนถึงเวลาที่จะต้องเติบโตทาง ก็ดีที่ผู้ใหญ่ในกรมมองเห็นผลงาน ก็ส่งไปอยู่ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อป่าเดียวกับทับลาน
ไม้พยุงแถบนี้นะครับ เริ่มต้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปี 54 นะครับช่วงปลายๆ สถิติการจับกุมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจำนวนคดีเนี่ยในปี 57 ในขณะนี้ปีงบประมาณ 57 นี่มาถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยทุบสถิติของปี 56 แล้วปัญหาใหญ่ของเราในขณะนี้นะครับอุทยานในผืนป่ามรดกโลกโดเมนเขาใหญ่เนี่ยทับลานปางสีดาตาพยาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่แล้วก็อุทยานเขาใหญ่ด้วยนะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องนี้ทั่วทั้งหมดเลยนะครับ
สำหรับพื้นที่อุทยานชาติทับลานเราเนี่ยเราก็ จะมี สองจังหวัดที่ติดต่อกันนะด้านล่างเนี่ยเป็นจังหวัดปราจีนบุรีนะครับด้านบนจะเป็นจังหวัดนครราชสีมานะโซนนู้นก็เป็นบุรีรัมย์นะครับซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ ปราจีนบุรีประมาณสัก 18% ที่เหลือจะเป็นของนครราชสีมานะครับแล้วเราก็จะมีที่ตั้งทำการเราอยู่ตรงนี้นะครับริมถนนสาย304ฮะทางด้านนี้ก็ไปกบินบุรีทางนี้ก็ไปโคราชลำบางน้องเขียวตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยพิทักษ์เราจะอยู่ตามรอบๆอุทยานนะฮะ รอบๆอุทยานมีทั้งหมด15หน่วยด้วยกันนะครับเพื่อจะดูแลผืนป่าที่เรา ดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,300,000 กว่าไร่เนี่ยนะฮะเราจะมีหน่วยย่อยอยู่ไม้พยุงก็อยู่ในโซนของผืนป่าตรงนี้นะฮะ ทางด้านล่างนี่เป็นอุทยานชาติปางสีดาทางด้านนี้ก็เป็นอุทยานชาติตาพระยาทั้งผืนป่าเนี่ยสภาพธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็แบ่งแยกยากว่าอยู่ตรงไหนเพราะมันเป็นผืนป่าต่อเนื่องกันนะครับตรงโซนเนี้ยจะมีไม้พยุงขึ้นหนาแน่นนะครับทำให้การลักลอบตัดไม้เนี่ยเข้ามาอยู่ในโซนนี้เยอะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร่องรอยการตัดไม้พยุงที่กลุ่มผู้ลักลอบเข้ามาตัดทิ้งไว้ นะซึ่งเราจะเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ตามไปดูครับ นี่ก็จะเป็นป่าที่เรียกทางเทลซึ่งมีไม้พยุงขึ้นกระจายอยู่รอบบริเวณนี้ เราเข้าไปสักพักก็จะไปเจอตอไม้ที่ผู้ลักลอบตัดทิ้งไว้แล้วก็มีร่องรอยการแปรรูป ไว้แล้วบางส่วนเขาก็นำออกไปแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เราลาดตระเวนก็เข้ามาเจอไม้พยุงที่นี่จะมีขนาดใหญ่เพราะอยู่ในสภาพป่าที่มันอุดมสมบูรณ์พอสมควร นี่เป็นป่าดิบแล้ง นี่ต้นหนึ่งนี่ก็จะเป็นต้นไม้พยุงต้นหนึ่งที่เขายังไม่ได้ตัดออกไป แต่ขนาดจะไม่ใหญ่มาก ซึ่งมันจะขึ้นกระจายอยู่อย่างนี้แหละครับปะปนกับสภาพป่าทั่วไปนี่ก็จะเป็นลักษณะต้นพยุงซึ่งเปลือกมันก็จะสังเกตง่ายๆมันจะเป็นสะเก็ดร่อนออกมาง่ายแล้ว เปลือกจะสีหม่นๆนะ ลักษณะการต้นโคนต้นจะเป็นภูพรขึ้นไปก็จะลักษณะก็จะตรง ยาวขึ้นไป ซึ่งบางทีต้นหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ 4-5 ท่อนท่อนละ2 เมตรเป็น10 เมตรเหมือนกัน ดูง่ายๆเลยเปลือกเขาจะเป็นร่องๆเนี้ยแตกเป็นสะเก็ดหลุดๆออกมา แล้วก็จะบางทีก็จะมีปลวกมีอะไรขึ้นมาเกาะตามเปลือกเขา อย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่า30 ปีอะ ต้นนี้นะ ตะปูนี้เราตอกว่าเพื่อเป็นการชะลอป้องกันไม่ให้พวกที่ลักลอบมาตัดไม้พยุงเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องเสียเวลาในการที่จะมาถอนหรือมาถ้าเขาไม่เห็นก็ใช้เลือดโซ่มาตัดเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายกับเขาได้อย่างน้อยโซ่เขาต้องโดนเหล็กโดนตะปูไปนี่ก็ทำให้โซ่ขาด ซึ่งถ้าโซ่ขาดไปเขาก็ไม่มีอุปกรณ์ มาตัดแต่มันก็ต้องไปหาซื้อมาใหม่เป็นการชะลอถ่วงเวลาซึ่งชุดลาดตระเวนเราก็จะได้เข้ามาดำเนินการ จับกลุ่มได้อย่างทัน นี่ก็จะเป็น ไม้พยุงที่เขาทิ้งไว้ยังไม่เอาออกไป ซึ่งตอนแรกๆก็จะเอาท่อนโคนๆที่สวยๆออกไปก่อนแต่ก็จะเหลือท่อนปลายอย่างที่เราเห็นนู่นพอเราเผลอเขาจะกลับมาตัดออกไปอีกใช่ไหมจะมีร่องรอยที่เขากลับมาตัดมาถอนแล้วเพื่อจะขนออกไปอีกซึ่งไม้พยุงส่วนมากมันจะใช้ได้เกือบทั้งหมด นี่ก็จะเอาไปขายได้เหมือนกันแต่มันจะรอจังหวะที่เราเผลอเขาก็จะย้อนกลับมาเอา นี่แหละต้นหนึ่งบางทีก็ใช้ได้หลายท่อนตั้งแต่ปลายมานู้นต้นนี้ก็ขนาดใหญ่พอสมควรทั้งโคนมันจะอยู่ทั้งนู้น นี่ก็จะเป็นร่องรอยที่เขาแปรรูปแล้วเอาออกไปแล้วนี่ก็จะร่องรอยที่เขาแปรรูปเป็นแผ่นๆซึ่งต้นนี้ก็นานพอสมควรดูที่มันแตกใหม่ขึ้นมา น่าจะเกือบปีแล้วต้นนี้ ซึ่งตัดแปรรูปเสร็จก็จะเหมือนได้ใส่รถเข็นออกไปอ่ะเหมือนที่เราเจอมาโดยล้อเข็น2ล้อเสร็จแล้วก็คันหนึ่งก็ 3-4 คนช่วยกันเข็นออกไป พอไปถึงหมู่บ้านก็จะมีนายทุนมารับซื้อต่อ นี่ก็จะเป็นเส้นทางชักลากนะพอตัดเสร็จก็จะใช้ล้อเข็นเข็นออกไปตรงนี้แหละ เข็นออกไปเสร็จก็จะไปขึ้นเส้นทางแถวถนนแล้วเข็นออกไปใกล้ๆหมู่บ้านเสร็จก็จะเลี้ยวลงหมู่บ้านไป เข้าไปอีกนี่ นี่ พวกตัดไม้ทำ เขาก็จะตัดเส้นทางเล็กๆเล็กๆเพื่อที่ให้รถล้อเข็น วิ่งได้ไง
ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาสูงชันนะฮะจะเห็น หน้าผาชันมากลงมาด้านนี้แล้วก็จะ ด้านนี้จะเป็นที่สูงที่ราบสูงแล้วก็จะด้านนี้ก็มีลงมานะฮะก็จะมีช่องเขาแล้วก็ลงมาได้แต่ไม้ส่วนมากเนี่ยจะลงมาทางด้านนี้ เพราะมันจะเป็นที่ไม่ค่อยชันมากนะฮะไม่ชันมากก็จะลงมาทางด้านนี้มันก็จะลงไปได้ทุกที่ทุกทางเราไปดักตรงนี้เส้นนี้มันก็ออกเส้นนี้อะไรเงี้ยมันก็จะตัดเส้นทางใหม่อยู่เรื่อยแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปซุกไว้ในอ่างเก็บน้ำลำแซะซึ่งจะพอไม้ลงมาเนี่ยมันจะรอการซื้อเนี่ย ก็จะมาซ่อนเจ้าที่ดู ซุกไปตามขอบชายอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้ก็มีนะครับบริเวณนี้ถ้าลงไม้โซนนี้ก็จะมาลงทางด้านนี้ นะครับแล้วก็ทางส่วนของอำเภอเสิงสางนี่เขื่อนลำปลายมาศนี่ก็มีก็คือไม้อยู่โซนนี้ก็จะมา ลงส่วนมากคือมาซุกในอ่างเก็บน้ำมันจะง่ายในการที่จะ อำพรางได้เจ้าหน้าที่นะครับ
ช่วงหน้าหมดยุคขบวนการตัดไม้ที่มาพร้อมกับเลื่อยเก่าๆและรถกระบะโทรมๆที่ขนไม้หนักอึ้งจนหน้ารถเชิดพบความร่วมมือระหว่างสองอุทยานทับลานปางสีดาในการไล่จับทีมตัดไม้พยูง จากหน้าหนึ่งถึงวันนี้เปิดยุทธการกวาดล้างนักตัดไม้พยูง เป็นความโชคดีของอุทยานแห่งชาติป่าไม้ไทยที่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการทำงานอย่างเข้มงวดในการกวดขันจับกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าซึ่งในวันที่รายการของเราเดินทางไปถ่ายทำก็มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้กระทำความผิดก่อนที่เสบียงและอุปกรณ์เหล่านี้จะถูกส่งเข้าไปในป่า
ก่อนหน้านั้นเราได้ข่าวว่า มีกลุ่มธรรมพยุงเนี่ยขึ้นไปซุกซ่อนอยู่บริเวณเขาสี่เหลี่ยมซึ่งอยู่ในเขตทับลานต่อกับปางสีดานะครับใกล้แนวเขตเรานะครับทีนี้ เราก็ขึ้นไปตรวจค้นขอกำลังส่วนที่กำลังกับทับลานนะครับขึ้นไปตรวจค้นปรากฏว่าก็ไม่เจอไม้ แต่ตอนที่เราลงมาเนี่ย ก็มีสายข่าวแจ้งมาอีกชุดหนึ่งว่าจะมีกลุ่มธรรมพยุงเนี่ยขนชาวต่างชาติไปจากปางสีดาขึ้นไปตรงจุดนั้นอ่ะ เราลงมาพอดีก็เลยสวนกันพอดีเลยนะครับสวนกันก็ เข้าไปตรวจค้นก็เจอว่ามีคนจำนวนเยอะมากแล้วก็มี อย่างที่เห็นนะมีเลื่อยโซ่ยนต์มียาบ้ามีเสบียงเยอะมากที่ เตรียมขึ้นไปทำไม้ข้างบน
จากการตรวจสอบในรถยนต์ที่เรา ตรวจยึดมาเนี่ยครับก็จะพบอุปกรณ์การทำผิดหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะ เลื่อยโซ่ยนต์ซึ่งเป็น เลื่อยที่แกะกล่องใหม่เลยอยู่ในกล่องซีลพลาสติกอย่างดีเลยนะฮะเป็นเลื่อยที่ยัง ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับแล้วก็มีการอันนี้มาเลื่อยใหม่ๆจากห้างเลยตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 35,000 บาทนะครับ4ตัวก็อยู่ที่ราคาแสนกว่าบาทแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการกระทำองค์ประกอบของเลื่อยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น โซ่นะที่จะไปตัดไม้อันนี้ก็เป็นบาร์แล้วก็อุปกรณ์หลายอย่างนะโดยเฉพาะทางนี้ก็เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ยางชีพของเขานะฮะ ครับก็จะสังเกตว่านอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยยัง ในรถเนี่ยนะฮะ รถที่บรรทุกเสบียงมาเนี่ย ทั้งหมด 2,000 เนี่ย คาดว่าจะไปอยู่อีกนานแล้วก็มีคน ชาวต่างชาติไปอยู่อีกแยะ นะครับซึ่งจากการสอบถามเนี่ยเขาบอกว่า มาส่งไปแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วก็จะกลับไปรับอีกเที่ยวหนึ่งแต่มาโดน เราจับซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ถือว่าเราสามารถที่จะป้องกันนะครับป้องกันที่ไม่ให้คนเข้าไป ผู้ลักลอบทำไม้เนี่ยเข้าไปตัดไม้ซึ่งก็เป็นมาตรการที่เราพยายามดำเนินการอยู่มาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราไปจับหลังจากที่เขาตัดไม้แล้วต้นไม้มันก็ตายไปแล้วนะแต่ถ้าเราป้องกันก่อนที่จะไม่ให้เขาไปตัดได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราพยายามดำเนินการกันอยู่
ไม่ใช่แค่อุปกรณ์เท่านั้นที่เป็นของใหม่แต่การดัดแปลงรถยนต์เพื่อให้ก่อการก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการหลบเลี่ยงด่านตรวจเพราะจะทำให้หน้ารถไม่เชิดเมื่อต้องบรรทุกไม้เป็นจำนวนมาก
ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นเขาเจาะทะลุไปถึงกระบะท้ายเลยสำหรับไว้บรรทุกไม้ที่แผ่นยาวๆนะฮะ ซึ่ง มันจะทะลุไม้แล้วก็จะยันมาถึงห้องโดยสารตรงนี้นะครับจะสังเกตรถแบบนี้มีเยอะนะครับเป็นรถสำหรับดัดแปลงมารถเพื่อบรรทุกไม้พยุงโดยตรงเลยนะครับ
ไม้พยุงของเราเนี่ยแหล่งไม้พยุงนี่ก็จะอยู่บริเวณกลางๆของอุทยาน ขึ้นไปจนถึงรอยต่อทับลานนะครับ บริเวณนี้ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ไม่มีเส้นทางรถยนต์เข้าถึงเราจำเป็นต้องเดินด้วยเท้าแล้วก็ปัญหาของเราคือ การเข้าถึงนี่เป็นเรื่องยาก เพราะว่าเราเนี่ยเวลาเราลาดตระเวนเนี่ยเราไปแค่ประมาณสักชุดเล็กๆ5คน10คนพร้อมอาวุธแล้วก็เครื่องหลัง เครื่องยังชีพ ไปแล้ว2วัน3วันกว่าจะถึงเนี่ยก็หมดแรงพอดี ไม่มีการส่งกำลังบำรุง นะครับแต่กลุ่มทำไม้พยุงเนี่ยเขาทำกันเป็นขบวนการนะครับกลุ่มหนึ่งขึ้นไปเอาเครื่องมือขึ้นไปอีกกลุ่มหนึ่งเอาเสบียงไปส่งเอาน้ำไปส่งเอาน้ำมันไปส่งอะไรแบบนี้ฮะ
พวกนั้นติดอาวุธสงครามพร้อม มีหน่วยป้องกันหน่วยตัดหน่วยเสบียงหน่วยอะไร เรียกว่ายกทัพก็เข้ามาตัดไม้ ถ้ามีการปะทะกันแรงๆทางป่าไม้เขาขอความร่วมมือจากทหารตำรวจหรือตชด.อะไรเงี้ยไปปะทะมันก็แตกหนีข้ามแดนไป ทิ้งไม้ของกลางไว้ก็ยึดมาได้ กว่าจะชักลากพอเหตุการณ์สงบทหารตำรวจถอนกำลังกลับ มาใหม่
เนื่องจากว่าทางทิศใต้ของเรานะครับมันจดกับชุมชนตลอดแนวประมาณสัก200กิโลเมตรนะครับงั้นแล้วก็เนื่องจากเราอยู่ใกล้ชายแดน งั้นการเข้าถึงเนี่ยมันง่ายก็คือกลุ่มคนแรงงานชาวต่างด้าวนะครับที่นำโดยคนไทยเนี่ยสามารถจะมาซุกซ่อนตัวอยู่ตามแนวขอบเขตป่าของเราเนี่ยตลอดแนวเลย200กิโลเนี่ยจากตาพระยาไปจนถึงนาดีปราจีนบุรี ซุกซ่อนอยู่ตามกลุ่มหมู่บ้านต่างๆเนี่ยได้โดยความร่วมมือของชาวบ้านบางคนนะครับแล้วก็พอถึงเวลา ก็จะเข้าไปเนื่องจากว่า ชุมชนเหล่านี้จะมีที่ดินทำกินอยู่ติดกับเขตอุทยาน ก็ง่ายกับการเข้าถึง นะเพราะงั้นทุกจุดสามารถขึ้นถึงได้หมดแล้วเมื่อเข้ามาในป่าแล้วเนื่องจากว่าข้อมูลไม่มีถนน เป็นการเดินเท้าเท่านั้นเพราะงั้นยากจากต่อการตรวจพบนะครับงั้นทำให้เป็นช่องโหว่พอสมควร
ไม่ต่างอะไรจากสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยประตูแต่มีคนเฝ้าไม่พอหนำซ้ำคนแถวบ้านยังถอดกลอนเปิดประตูให้คนนอกเข้ามาเก็บผลผลิตในสวนด้วยมือตัวเอง
ผมคิดว่าชาวบ้าน 90-95% นะครับไม่เห็นด้วยกับการตัดไม้ทำลายป่าอยู่แล้วนะครับเพราะเขามีอาชีพอื่นนะครับโดยเฉพาะอาชีพจากการเกษตรซึ่งจำเป็นต้องพึ่งพาปริมาณน้ำฝนตามธรรมชาติแล้วก็เราเนี่ยเป็นผืนป่าขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเขารู้ดีว่า ฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลนี่ก็ต้องขึ้นกับผืนป่าด้วยขึ้นกับความชื้นในผืนป่าด้วยแต่ว่ามันก็ยังมีชาวบ้านส่วนน้อยนะครับที่ไปเห็นดีงามกับการกอบโกยผลประโยชน์ระยะสั้นก็เข้าไป เป็นแนวร่วมกับกลุ่มทำไม้พยูงนะครับทีนี้คนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนดีเนี่ยก็อาจจะเกรงกลัวอิทธิพลเกรงกลัวการข่มขู่ก็อยู่เฉยๆดีกว่านะครับแต่ก็มีบางคนที่คอยส่งข่าวให้เรานะครับที่จะทำให้เราคอยจับกลุ่มกลุ่มขบวนการทำไม้พยูงได้
พื้นที่ปางสีดาพื้นที่ทับลานซึ่งเป็นแหล่งไม้พยุงชั้นดีเนี่ย จะมีกองกำลังเขมรเนี่ยเข้ามาเป็นสิบเป็นร้อย มีการวางเวรยามบุกเข้าไปในป่าของเมืองไทย แล้วก็ ตัดไม้โค่นไม้แปรรูปไม้พยุงเตรียมขนส่ง นั่นแหละหมายความว่า จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเราเนี่ยมีส่วนในการที่จะให้ความสะดวกเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ปราบปรามจับกุมกันจริงจัง
จัดการได้ยากเนื่องจากว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย รีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศที่บุกรุกเนี่ยเมื่อบุกรุกแล้วมันชัดเห็นชัดไม่เคลื่อนย้ายไปไหน จับวันไหนยังได้ใช่ไหมฮะ ช้าหน่อยไม่เป็นไรจับได้แต่เรื่องของไม้พยุงช้าไม่ได้15 ทีหายไปละ